JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับการเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ และก็วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 ค่ะ หรือเขียนทศนิยม 2 ตำแหน่งให้อยู่ในรูปร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ เราจะทบทวนกันในหน่วยที่ 2 กันนะคะ ค่ะ การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 นะคะ จุดประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือ เพื่อจะให้นักเรียนนะคะ สามารถเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 ในรูปแบบร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นั่นเองค่ะ และก็เรานะคะก็จะสามารถเขียนทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ ในรูปแบบของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์อีกด้วยเช่นกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนในส่วนของเศษส่วนกันก่อนเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะลองเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีดังต่อไปนี้ รูปที่1นะคะจะแสดงเศษส่วนได้ว่า เศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะ เพราะว่า3ส่วน4คือส่วนที่ระบายสี3ส่วน และถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ส่วนค่ะ ต่อไปรูปที่2เศษ1ส่วน4ค่ะ รูปที่3เศษ1ส่วน2รูปที่4เศษ2ส่วน4รูปที่5เศษ5ส่วน6รูปที่6เศษ2ส่วน3รูปที่7เศษ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เศษ10ส่วน12และรูปที่8ค่ะ เศษ8ส่วน12 ลองฝึกเขียนกันดูนะคะทุกคน ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นเฉลยเมื่อสักครู่ที่เราได้เขียนไปนะคะ ตรงกันไหมเอ่ย ตรงใช่ไหมคะ3ส่วน4 1ส่วน4 1ส่วน2 2ส่วน4 5ส่วน6 2ส่วน3 10ส่วน12 และ8ส่วน12 ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็น 100 ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะทุกคน สังเกตส่วนที่ระบายสีนะคะ เราจะเขียนเป็นตัวเศษ และส่วนที่ไม่ระบายสีเราจะเขียนเป็นตัวส่วนค่ะ และในตารางนี้นะคะจะเป็นตารางส่วนที่ระบายสีและไม่ระบายสี และตารางนี้ มีค่าเป็น 100 นะคะ ตารางร้อยนะคะ ตารางนี้เราจะเรียกว่าตารางส่วนร้อยนะคะ เพราะทั้งหมดเลยมี 100 ช่องด้วยกันค่ะ โดยในรูปแรกสีเหลืองนะคะ จะถูกระบายสีเป็น 5 ช่อง และส่วนร้อยค่ะ ตารางส่วนร้อยแน่นอนก็ต้องส่วนเป็น 100 เพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้เศษส่วนเท่ากับ 5 ส่วน 100 ค่ะ ต่อมาตารางที่ 2 สีเขียวนะคะ ซึ่งส่วนที่ระบายสีเมื่อนับจำนวนแล้วได้เท่ากับ 35 ช่อง 35 ช่องต่อ 100 ส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะได้เศษส่วนเท่ากับ 35 ส่วน 100 ค่ะ เมื่อเราได้เป็นเศษส่วนแล้วนะคะ ทีนี้จะสังเกตได้ว่าตัวส่วนของเราส่วนด้วย 100 แล้วเรานะคะจะเอาตัวส่วนเหล่านี้มาเขียนให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ค่ะ โดยเขียนได้เป็นดังนี้นะคะ การเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็น 100 ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเขียนส่วนที่ระบายสีได้แล้วนะคะ นั่นก็คือ 5 ส่วน 100 หรือเรามีจำนวน 100 เต็มๆอยู่แล้วนะคะ ได้ เปอร์เซ็นต์นะคะ เขียนให้อยู่ในเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากับร้อยละ 5 หรือเท่ากับ 5% นั่นหมายความว่าจาก 100 ช่อง เราจะถูกระบายสีไปทั้งหมดแค่ 5 ช่อง เราจะเรียกว่าร้อยละ 5 หรือ 5% ค่ะ ต่อมา 35 ส่วน 100 เราจะเขียนได้เป็นร้อยละ 35 หรือ 35% นะคะ จาก 100 ส่วนค่ะ ทีนี้เมื่อเราเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วใช่ไหมคะ เราก็อาจจะมีสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์และการอ่านมาค่ะ สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์นะคะ เราจะใช้เขียนแทนคำว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยสัญลักษณ์นี้ค่ะทุกคน สัญลักษณ์นี้นะคะ เมื่อเราอ่านเราก็จะสามารถอ่านได้คำว่าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันค่ะ อย่างในที่นี้ 5% เราใช้แทนสัญลักษณ์ เราก็อ่านว่า 5% ค่ะ 35% เป็นตัวหนังสือ เมื่อเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ 35% เราก็อ่านว่า 35% เช่นกันค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะในเรื่องนี้คือร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เราสามารถแสดงปริมาณส่วนย่อยจากทั้งหมด100ส่วนได้นะคะ ว่าตารางระบายสีกี่ช่องและส่วนด้วย100นะคะเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น100เราสามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะและก็ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็สามารถเขียนให้กลับไปอยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น100ได้เช่นเดียวกันค่ะ การเขียนเศษส่วนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เราสามารถทำได้ดังนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น 18 ส่วน 100 เราสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์หรือตัวหนังสือได้เป็นคำว่าร้อยละ 18 หรือ 18% นั่นหมายถึงว่ามี 18 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วนค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เราจะเขียนร้อยละให้กลับไปอยู่ในรูปของเศษส่วนได้อย่างไร โดยใช้คำว่าร้อยละ 53 หรือ 53% นะคะ เราจะสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ โดยตัวส่วนเป็นเท่าไหร่คะ 100 ค่ะ เพราะร้อยละ 53 มันก็คือส่วนด้วย 100 นั่นหมายถึง 53 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วน เมื่อเขียนในรูปของเศษส่วนเราจะได้เป็น 53 ส่วน 100 ค่ะ ตัวอย่างต่อมาเมื่อมีการใช้สัญลักษณ์ใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ 93% ในที่นี้ให้ทุกคนเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะ แน่นอนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะต้องเป็น 100 ทันที เพราะฉะนั้นตัวส่วนของเราก็คือส่วนด้วย 100 และร้อยละ 93 คือ 93 ส่วน เพราะฉะนั้นเขียน 93 ส่วน 100 ได้เลย พิจารณาจำนวนต่อไปนี้ลองเขียนดูนะคะ 76 ส่วน 100 ให้เขียนเศษส่วนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้เป็นร้อยละ 76 หรือ 76% นั่นเองค่ะ ต่อมา 47% เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เช่นกัน โดย 100 ส่วนจากทั้งหมด 47 ส่วนก็จะได้เป็น 47 ส่วนด้วย 100 ค่ะ และคำว่าร้อยละ 19 เราก็สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้เช่นกัน โดยตัวส่วนเท่ากับ 100 และส่วนที่ระบายสีหรือจากทั้งหมดก็คือ 19 ส่วนกลายเป็น 19 ส่วน 100 ค่ะ ตัวอย่างจบไปแล้วนะคะทุกคนต่อไปจะเป็นกิจกรรมของทุกคนในครั้งนี้ค่ะ กิจกรรมมีอะไรบ้างนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้นักเรียนฝึกการอ่านและเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์พร้อมบอกความหมาย ทุกคนลองไปฝึกกันดูนะคะ อย่างเช่น 12 ส่วน 100 ค่ะ เขียนเศษส่วนให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้เท่ากับร้อยละ 12 หรือ 12% นั่นเองค่ะ ต่อมา ข้อ 2 7 ส่วน 100 เราก็สามารถเขียนให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากับร้อยละ 7 หรือ 7% ข้อ 3 24 ส่วน 100 เราเขียนให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากับ 24% หรือร้อยละ 24 ค่ะ ต่อมานะคะให้เราเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เป็นรูปของเศษส่วนบ้าง ร้อยละ 100 เราจะเขียนได้เป็น 100 ส่วนอะไรคะ 100 ค่ะ หรือเท่ากับ 100% นั่นเองในข้อนี้ ต่อมาค่ะจำนวนร้อยละ 89 เมื่อเขียนในรูปของเศษส่วนเราจะได้เป็น 89 ส่วนด้วย 100 45% ค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เท่ากับ 45 ส่วนด้วย 100 หรือ 45 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วนนะคะ ต่อไป 92% 92% เขียนในรูปของเศษส่วนได้เท่ากับ 92 ส่วนด้วย 100 หรือทั้งหมด 92 ส่วนจาก 100 ส่วนนั่นเองค่ะ เฉลยนะคะ นักเรียนทำถูกต้องกันไหมเอ่ย ลองดูเฉลยต่อไปนี้ได้เลย และเรื่องต่อมานะคะ การเขียนทศนิยม 2 ตำแหน่งในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ค่ะ เมื่อเราได้เศษส่วนมาใช่ไหมคะ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของจุดทศนิยมได้อย่างไร เช่น 0.25 เราอาจจะเขียนในรูปของเศษส่วนคือ 25 ส่วน 100 ค่ะ นั่นหมายความว่า 25 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วนค่ะ และมาเขียนในรูปของร้อยละ 25 หรือ 25% นะคะ แล้วถ้าเราเขียนในรูปของเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกันนะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ร้อยละ 25 หรือ 25% นั่นเองค่ะ 0.74 เราจะเขียนในรูปเศษส่วนได้เท่ากับ 74 ส่วน 100 เนื่องจากว่านักเรียนสังเกตที่ตัวส่วนนะคะ สังเกตที่หลักของทศนิยมเป็นหลักส่วนร้อย เพราะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เมื่อเรามาเขียนในรูปของเศษส่วนจึงมีค่าเท่ากับส่วนด้วย 100 และนำ 74 เขียนไว้ตรงตัวเศษนะคะ จะได้หมายความว่า 74 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วนค่ะ และเมื่อนำมาเขียนเป็นรูปแบบร้อยละและเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เท่ากับร้อยละ 74 หรือว่า 74% นั่นเองค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ นักเรียนลองเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วนร้อยละ หรือเปอร์เซ็นต์พร้อมบอกความหมายได้เลยค่ะ 0.52 นะคะ และเฉลยก็คือ เขียนในรูปเศษส่วนได้เท่ากับ 52 ส่วน 100 ค่ะ และหมายความว่า 52 ส่วนจาก 100 ส่วน เมื่อเขียนในรูปแบบของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะได้เท่ากับร้อยละ 52 หรือ 52% ค่ะ ไปดูข้อที่ 2 ต่อกันเลย ข้อที่ 3 เลยนะคะ ข้อที่ 3 0.07 เนื่องจากว่า 7 นะคะ อยู่ในตำแหน่งในหลักส่วนร้อย เพราะฉะนั้นเราต้องมี 0 อยู่ด้านหน้าเป็น 7 ส่วน 100 นะคะ มีค่าเท่ากับ 7 คือจากทั้งหมด 7 ส่วนใน 100 ส่วน เมื่อเขียนในร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เท่ากับร้อยละ 7 หรือ 7% ค่ะ และนี่คือเศษส่วนที่ได้จาก 0.07 นะคะ ข้อสังเกตต่อไปนี้ค่ะ ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เราจะแสดงปริมาณส่วนย่อยจากทั้งหมด 100 ส่วนค่ะ เคยบอกไปแล้วเมื่อต้นชั่วโมงนะคะ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 เราก็สามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ และร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถเขียนในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 ได้ และทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เราก็สามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างมาพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เรามีแบบฝึกหัดอะไร มาฝากให้กับนักเรียนได้ทดลองทำกันบ้างนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเขียนเป็นทศนิยมจากร้อยละที่กำหนดให้ต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ และก็เขียนโจทย์ให้เรียบร้อยนะคะ ทุกครั้งให้ทำลงในสมุดนะคะ เป็นจำนวน 10 ข้อด้วยกันค่ะ เราไปทดลองเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างเช่นข้อที่ 1 นะคะคำว่าร้อยละ 3 เมื่อเราเขียนในรูปของเศษส่วนเราจะได้เป็น 3 ส่วน 100 นักเรียนสามารถทดลงในกระดาษไหนก็ได้หรือเขียนลงไปได้เลยนะคะ ถ้า 3 ส่วนร้อยจะเป็นทศนิยมเท่ากับ 0.03 นั่นเอง เนื่องจากว่าทศนิยมนี้เป็น 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องขยับจุดไปทางด้านซ้ายเป็นจำนวน 2 จุดด้วยกันนะคะ ก็จะได้เป็น 0.03 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 ร้อยละ 12 หรือ 12% คือ 12 ส่วนด้วย 100 เมื่อเรานำมาเขียนในรูปของทศนิยมจะได้เป็น 0.12 ทศนิยมเป็น 2 ตำแหน่งนะคะ 5% ค่ะ 5% เมื่อเขียนในรูปของเศษส่วนจะได้เป็น 5 ส่วนด้วย 100 หรือเท่ากับทศนิยมคือ 0.05 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 24% หรือ 24 ส่วนด้วย 100 เมื่อเราเขียนเป็นทศนิยมจะได้เท่ากับ 0.24 ข้อที่ 5 ร้อยละ 20 หรือ 20% จากทั้งหมด 100 ส่วนเป็น 20 ส่วน 100 เท่ากับทศนิยม 0.20 ข้อที่ 6 ร้อยละ 33 หรือ 33 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วนค่ะ เราจะได้เท่ากับ 0.33 ข้อที่ 7 45% หรือ 45 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วน เราก็จะได้เท่ากับ 0.45 และเช่นเคยค่ะ ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 นักเรียนทดลองทำเองได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำคำตอบมาส่งคุณครูในชั่วโมงเรียนนะคะ ให้นักเรียนตีตารางเช่นเดิม และก็ตอบคำถามลงไปในช่องว่างให้เรียบร้อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นร้อยละ 24 เมื่อเราเขียนให้เป็นเศษส่วนจะได้เท่ากับ 24 ส่วนด้วย 100 นักเรียนเขียนคำตอบให้ตรงตามช่องได้เลยนะคะ แล้วเมื่อเราเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมจะได้เป็น 0.24 และรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ก็คือ 24 และเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำถึงข้อที่ 5 นะคะ ตรงตามช่องมีช่องร้อยละเศษส่วนทศนิยมและเปอร์เซ็นต์ เขียนคำตอบลงในช่องให้ถูกต้องนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากแบบฝึกหัดไว้ทั้งหมดเป็นจำนวน 2 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ 1 ใหญ่และก็ข้อ 2 ใหญ่ พยายามฝึกเขียนฝึกท่องฝึกอ่านให้เยอะๆนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปต่อยอดในระดับชั้นต่อไปได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ การเขียนร้อยละให้อยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์และรูปของเศษส่วนทศนิยม ยังไงก็ฝากทุกคนกลับไปทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ และก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำมาส่งในชั่วโมงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คงต้องขอลาไปก่อนและหมดชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไงก็กลับมาพบกันในชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเอง